สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาชมการทำพริกเกลือบ๊วยครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามาเนาะครับเนาะว่าอยากสิเฮ็ดกินเองเนาะครับเนาะบ่อยากเฮ็ดหลาย เอาแบบสูตรทำง่ายๆ ทำกินเอง แล้วก็ ถามมาว่าหาซื้อวัตถุดิบได้ยากลำบากเนาะครับเนาะสำหรับ ผงบ๊วยอาจจะบ่รู้จากร้านค้าเนาะครับเนาะ ร้านขายวัสดุอุปกรณ์การทำพริกเกลือ นี่จะเป็นผงบ๊วยขนาดหนึ่งกิโลกรัมครับเพื่อนครับ ถุงนี่ก็เฮ็ดได้ประมาณ ถ้ายุ้ยหงเฮ็ดสูตรทำขายก็ น้ำตาลนี่ประมาณ ห้าหก กิโลเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะแต่ว่ามื้อนี้จะมานำเสนอ การเฮ็ดพริกเกลือบ๊วยสูตรหนึ่งกิโลกรัมครับเพื่อนครับน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม เอ่อสำหรับทำกินเองเนาะครับเนาะ หรือ เอ่อพ่อค้าใหม่เนาะครับเนาะบ่อยากเฮ็ดหลายอยากเฮ็ดน้อยๆทดลองเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะก็ ก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัมครับเฮ็ดทดสอบเบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็ยุ้ยหงจะทิมลิงก์ผงบ๊วยไว้เนาะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆ ที่บ่เอ่อที่บ่สะดวกที่จะไปร้านค้าเนาะครับเนาะที่ หาซื้อได้ลำบากเนาะครับเนาะเดี๋ยวยุ้ยหงทิมลิงก์ไว้ให้กดเข้าไปสั่งซื้อครับเพื่อนครับสะดวกสบายเนาะครับเนาะ ครับเพื่อนครับอัตราส่วน น้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมนี่ก็ยุ้ยหงก็จะใส่ผงบ๊วยประมาณสองขีดครับเพื่อนครับเอาแบบสูตรเข้มข้นเนาะครับเนาะ แล้วก็เกลือนี่ประมาณสองช้อนแกงครับเพื่อนครับ มาชมกันครับเพื่อนครับ อันดับแรกครับเพื่อนครับน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมนะครับเนาะ แล้วก็ เป็นผงผงบ๊วยครับเพื่อนครับ ประมาณสองขีดเนาะครับเนาะสองร้อยกรัมสองร้อยกรัมถึงสองร้อยห้าสิบกรัมเนาะครับเนาะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ใช่เลยครับ ต่อด้วยเกลือครับเพื่อนครับ สองช้อนพูนเลยเนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะหาซื้อผงบ๊วยได้ยากเนาะครับเนาะผงบ๊วยก็มีหลายหลายตัวนะครับเพื่อนมีมีมีสีม่วงนะครับออกสีม่วงๆเนาะครับเนาะแล้วก็จะมีออกสีเทาๆ ตัวนั้นอาจจะเป็น เป็นคนละชนิดกันครับเพื่อนครับ แต่ว่ามื้อนี้ยุ้ยหงมาทำคลิป เป็นผงบ๊วยที่ ตามท้องตลาดมีกันเยอะแยะเนาะครับเนาะตลาดผลไม้ แล้วก็คนครับ ขยี้ครับ นี่ก็กินกับฝรั่งแช่บ๊วย มะม่วงแช่บ๊วยเนาะครับเนาะ แล้วก็พุทราแช่บ๊วย ต้องใส่พริกเกลือ พริกเกลือบ๊วยครับเพื่อนๆครับ กลมกล่อมครับ แล้วก็แซ่บเนาะครับเนาะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะชอบกินกับฝรั่งครับ ฝรั่งสด เวลามาซื้อฝรั่งสดนี่ก็จะขอพริกเกลือบ๊วยนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับบ่ยากครับเพื่อนๆครับ ทำง่ายๆทำกินเองเนาะครับเนาะ จังไหนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชม คลิปของยุ้ยหงเนาะครับเนาะจังไหนแล้วก็อย่าลืมครับเพื่อนๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของยุ้ยหงเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้แหละครับ เป็นรสชาติที่ ยุ้ยหงก็คิดว่าเป็นรสชาติที่ยุ้ยหงทำได้ดีแล้วก็แซ่บเนาะครับเนาะแล้วก็ ยุ้ยหงก็ทำสูตรนี้แหละครับขายเป็นประจำครับเพื่อนครับ เดี๋ยวพงพงพงบ๊วยนี่ยุ้ยหงจะทิมลิงก์ไว้เนาะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อาจจะบ่สะดวกในการไปซื้อตามร้านค้าเนาะครับเนาะ นี่เขาก็จะมีขายออนไลน์แล้วก็ จัดส่งทั่วประเทศแล้วครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับเพื่อนครับจังไหนแล้วก็คลิปนี้ยุ้ยหงก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ พริกเกลือบ๊วยสูตรน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม ทำกินเองเนาะครับเนาะทำไว้ถ้ากินกับฝรั่งกินกับมะม่วงก็แซ่บเนาะครับเนาะ คลิปนี้ยุ้ยหงต้องขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ